ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ วันนี้รับเข้าอีกหนึ่งเคสทาทาดีเซลเครื่อง สองจุดสอง common rail ตัว หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้านะ อ่าเบื้องต้นนะเคสนี้ลูกค้าแจ้งอาการคือรถมีอาการสตาร์ทติดยากลากยาวๆนะ อ่าลากยาวๆเทอร์โบลูกค้าแปลงมานะครับ ตัดต่อเทอร์โบเสียแปลง แล้วก็พัดลมนะ ต่อคอมตรงไว้นะเปิดสวิตช์กุญแจทำงานเลย อ่ะเดี๋ยวมาติดเครื่องดู โอ้ลากยาวเลยไม่ติดเลย อ๋อยังไงก็ไม่ติดนะ เดี๋ยวลองเอาน้ำมันล่อดู ติดน้ำมันนะเบนซินล่อนะ อ้าวสตาร์ท พอพอพอ อ่า ติดเรียบร้อยนะ หัวฉีดมีปัญหาไอ้มาดึงดึงไหลกลับดูก่อนเนี่ย ดึงดึงดึงน้ำมันไหลกลับดูนะ ต้นที่หนึ่ง โอ้ไหลกลับแรงนะ สอง อ่าประมาณ สาม โอ้พุ่งพวดเลย อ่าต้นที่สี่ โอเค แรงสู่สองต้นนะ หนึ่งกับ สาม มาดูอาการนะรถคันเร่งค้างนะครับเนี่ยรถคันเร่งค้าง รถคันเร่งค้างไฟกองดักน้ำโชว์นะฮะเหยียบเบรก อ่าเหยียบเบรกนะตอนนี้เหยียบเบรกอ่ารอบลงมาไว้ โอ้เสียงดังกาวแปลกๆนะเนี่ย ควันท่วมเลย ดู พอ หัวฉีดพังนะระบบน้ำมันมีปัญหา เบื้องต้นเดี๋ยวแก้ไขตรงนี้ก่อนเดี๋ยวรถไปล้างก่อนเดี๋ยวเพื่อจะยกถังลงมา มีแต่ขี้ดินนะเต็มไปหมดเลยมาถังน้ำมัน ถังน้ำมันออกมาล้างระบบน้ำมันใหม่นะครับ อ่าเอาน้ำมันออกแล้วก็ล้างน้ำมันใหม่ ถอดถังมาทำความสะอาดนะไล่ระบบน้ำมัน ลงมาดูนะดูภายใน น้ำมันสีแปลกๆ แล้วก็ดูกองตันอยู่เนี่ย แล้วก็ล้างนะแล้วก็ถังมันบี้นะเดี๋ยวต้องลองทุบทุบถังดูใช้ได้อะถังมันบี้ตรงฝักบัวที่ดูดพอดีเลย
บี้แรงด้วย
เพราะว่า
เนี่ยคดเลยเนี่ยกลางเขาคด
เนี่ยรอยมันสีอยู่เนี่ยปลายเนี่ยฝักบัวมันดูดไม่ได้
กลางเขาคด
สรุปนะถังใช้ไม่ได้นะถังน้ำมันบี้เลยเห็นไหม อันแต่แต่ นะ ใช้ไม่ได้นะเปลี่ยนถังน้ำมันใหม่ บุบอย่างนี้ ฝักบัวน้ำมันมันดูดไม่ไม่ได้นะ ถังน้ำมันนะ เบิกมาใหม่นะครับได้มาเรียบร้อย อ่าของใหม่นะครับ อ่าพร้อมตัวฝักบงฝักบัว อ่าอันนั้นของลูกค้า ยกใส่เลย ต้องเชื่อม ขายึดใหม่นะเนี่ยล้าวตอนแรกอันเนี้ยดันขึ้นไปนู่นเลย คดนะกระแทกแรงนะเนี่ย ปรับแต่งขายึดใหม่นะครับ ใส่กรองอากาศ หนึ่งตัวนะดู ไม่ได้แล้ว เปลี่ยนกรองอากาศด้วย เน่าเลย กรองลูกหน้าลูกหลังถังน้ำมันใส่เรียบร้อยนะครับอ่าเดี๋ยวรอน้ำมันติด มาแก้ไขเรื่องหัวฉีด ที่หัวฉีดมีปัญหานะติดเครื่องเลย โอเคสตาร์ทติดยาวนะ อ่าเดี๋ยวจะถอดหัวฉีดนะก็คือหลักๆที่ดูไว้เบื้องต้นนะสูบสาม สูบสามไหลแรง อ่าแล้วก็ น่าจะเป็นสูบหนึ่ง อ่ามิดๆนะหนึ่งกับสามเปลี่ยนชุดซ่อมหัวฉีดนะแล้วก็ อ่าสองกับสี่ อาจจะแค่ล้างเดี๋ยวดูก่อนนะ เดี๋ยวเราจะทำทีละหัวนะแล้วก็เอาขึ้นรถเลย ว่าอาการจะสตาร์ทติดง่ายไหม ดูต้นที่สามก่อนนะอ่าต้นที่สามที่ว่าน้ำมันกลับไหลแรงนะนี้ อ่าใบก็ประมาณนี้เดี๋ยวเปลี่ยนชุดซ่อมใหม่นะหนึ่งตัว ชุดซ่อมใหม่ เดี๋ยวลองดูทีละต้นนะอันนี้ต้นที่สามก่อน หลังจากเปลี่ยนชุดซ่อมนะ ต้นที่สาม อ่ามาติดเครื่องดูว่าติดง่ายไหม อ่าสตาร์ทติดง่ายแล้วนะเบิ้ล โอเคมีควันอยู่ อ่าไหลกลับโอเคแล้วนะแต่ว่าไปลองเบิ้ลรอบเบาๆ เบิ้ลรอบ เบาๆมันจะมีเสียงเคกลั่นๆแปลกๆแปลกๆนะ อ่า อ่าดังแก๊กๆเบาๆนะ โอเค ต้นที่หนึ่งนะเปลี่ยนชุดซ่อม ดูใบ แปด นี่ชุดซ่อมใหม่ พร้อมแหวนรองหัวฉีด เปลี่ยนชุดซ่อมนะต้นที่หนึ่ง อ่าติดง่ายขึ้นเลยนะ เบิ้ลดูควัน อ่า ควันไม่มีแล้วนะออกเฉยๆ มาดูไหลกลับ โอเคผ่านนะเท่ากับเปลี่ยนชุดซ่อมสองต้นนะ เดี๋ยวไปลองวิ่งเทสกันดูว่าอาการเป็นยังไงนะแล้วก็ดูไฟที่หน้าปัด หายหมดแล้วนะ ไฟโชว์นะเมื่อวานนี้หายหมดแล้ว มาดูนะตอนแรกที่ว่าควันท่วมตูดนะอันนี้หลังจากแก้ไขเปลี่ยนชุดซ่อมหัวฉีดหนึ่งและสามนะอ่าเบิ้ล อ๋อเบาเบา โอเค อ่า ประมาณนี้ได้แล้วนะควันไม่ออกไม่มีเสียงเขกอะแล้วก็ รถที่วิ่งหน่วงๆนะก็คือจากโทโบนะลูกค้า แปลงโทโบมานะ แล้วก็จะมีตอนนี้ก็น้ำไหล น้ำรั่วนะ ท่อน้ำรั่วอยู่เส้นนี้ ดูท่อน้ำอ่ะ เปลี่ยนแก้ไขระบบน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวไปลองวิ่งเทส ฝาครอบวาล์วนะเดี๋ยว ถอดมาทำใหม่ อัดกาวใหม่นะน้ำมันเครื่องรั่วซึมนะ อ่ามาดูท่อน้ำที่รั่วหลักๆเลยที่ต่อไว้นะมันคือปลายเหตุเนี่ยพัดลมเนี่ยความร้อนที่จะขึ้นก็คือน้ำมันหายไปจากระบบนะท่อน้ำรั่วแล้วหาไม่เจอเนี่ยนี่นี่ ท่อน้ำรั่วนะเดี๋ยวเปลี่ยนท่อน้ำก่อน อันนี้ก็ตามนี้นะ ใส่ไว้อย่างนั้น อ่ะทดสอบวิ่งเทสนะหลังแก้ไขแล้วนะครับ รถต้นจะเร่งไม่ค่อยออกอะอืดๆนะแล้วพอเหมือนมันรอรอบนะ แต่พอกดปุ๊บมันก็ขึ้นได้ปกติ อ่า อ่า วิ่งได้ปกตินะครับ คือต้นไม่ได้แค่นั้นเองนะปลายได้ อ่า โทโบมันลูกเล็กเกินไปนะ สำหรับเคสนี้นะก็เสร็จเรียบร้อยนะอ่าอันนี้เบื้องต้นนะอ่ารถทาทาดีเซลเครื่อง สองจุดสอง common rail ตัว หนึ่งร้อยสี่สิบ นะ อ่า ลูกค้าแจ้งอาการ รถวิ่งไม่ออกควันขาว รถติดยากอะไรประมาณนี้นะครับ จากที่ตรวจเช็คนะก็คือพบว่าหัวฉีดมีปัญหานะระบบน้ำมันกรองโซล่าตันไฟรูปกรองดักน้ำโชว์นะฮะ ถังน้ำมันบี้แบนนะ อันนี้ก็ หลักๆเลยก็มีเปลี่ยนถังน้ำมันหนึ่งลูกนะฮะไล่ระบบน้ำมันเปลี่ยนกรองลูกหน้าลูกหลังเปลี่ยนชุดซ่อมหัวฉีดสูบหนึ่งและสูบสามนะฮะอ่าสูบหนึ่งกับสูบสามแล้วก็แหวนรองหัวฉีดหนึ่งกับสาม อ่า ก็ อันนี้ก็จบสวยๆพร้อมกับอ่าเปลี่ยนยางอ่าซีลยางฝาครอบวาล์วใหม่อ่าคราบน้ำมันเครื่องรั่วซึมนิดๆนะฮะอันนี้ก็จากการเปิดทำใหม่ อ่าเรียบร้อยนะเตรียมตัวส่งกลับบ้านได้นะ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สองนะครับ
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ